เก้าอี้ดนตรีไหม
ผมกลัวเก้าอี้พัง
ผมเขินพุงมากกว่า ที่จะบ้วนน้ำออกมาเอา challenge ใหม่ประหลาดดี
ครับ
นะครับพักครู่เดียวแล้วช่วงหน้าจะมาตามนัดฮะส่องข่าวเด็ดเด็ดขนาดไหน พระธาตุเสด็จ พระธาตุเสด็จคือพระธาตุคือกระดูกของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าฮะปรากฏว่าพระพระธาตุที่เป็นพระแก้วต่างๆเนี่ยลอยลงมาจากท้องฟ้าผู้คนฮือฮาเก็บไปบูชากันใหญ่โตครับ
โอ้โห
ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบหก แปด แปด มาตรฐานมาครบคุณภาพมาคุ้มผลผลิตมาชัวร์
ใหม่เน็ตบ้าน True Gigatech Unlock ที วี ดูฟรี ครบทุกความบันเทิงบอลสด หนังดังเต็มอิ่มบนจอทีวีและมือถือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมัครได้ที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้ยโอ้ย
คุณยายระวัง ช่วยยังไงดีนะ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Smart One Plus มี ดี เอช เอ สิบ มิลลิกรัม สฟิงโกไมอีลิน และโอเมก้าสามหกเก้า
เฮลิคอปเตอร์รถน้ำ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Smart
ย้อมสีผมอย่างไรทำไมสวยจัง นี่เลย Caring Bamboo กลิ่นไม่ฉุน ไม่แสบ เย็นสบายหนังศีรษะผสานสารช่วยบำรุง Bamboo Extract สีผมสวยดูดี เฉดสีไหนก็ปัง Caring ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมมากว่า สี่สิบห้า ปี
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่ ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน เจ็ด วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน
เปิดความหอมอร่อยได้ทุกวันกับเนสกาแฟกระป๋อง อร่อย เข้ม กลมกล่อม เข้ม สะใจ เปิดความหอมอร่อย ต้องเปิดเนสกาแฟกระป๋องเท่านั้น
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
อามูเร่ภูมิใจที่ทุกหยาดเหงื่อของชาวนาไทย ผลิดอกออกผล เป็นรายได้เป็นรอยยิ้มให้คุณ เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิอามูเร่
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่นี่ ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
ดูแลสุขภาพให้ดีในทุกๆวัน นัดสี่ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซี นัดสี่จาก
Mega We Care.
สนับสนุนโดย Ensure Go สูตรพัฒนาไปอีกขั้นครั้งแรกที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะเดี๋ยวก่อนจะไปส่องข่าวเด็ดเป็นเหตุการณ์ที่ส่องเหมือนกันแต่ส่องแล้วไม่เด็ดจริงๆเพราะว่ารอบนี้หนุ่มคนหนึ่งอายุประมาณสิบเจ็ดไม่ใช่ส่องข่าวเด็ดแต่ไปส่องสาวครับเลยเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เมื่อวานคดีนี้ยังไม่จบไม่จบเพราะอะไรเพราะหลังจากที่โดนเนี่ยมาโดนดูมือถือแล้วเขาไปตามพวกมาถามว่าใครที่ทำร้ายน้องเขาครับ ย้อนไปเหตุการณ์เหตุการณ์หลังจากที่ก่อเหตุสดสดร้อนๆเลยสาวคนนั้นก็จำได้จำรองเท้าได้รองเท้าแบบผู้ชายแต่ดันมาอยู่ห้องน้ำผู้หญิงสาวคนนี้ก็เลยรีบเสร็จกิจ